สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับที่ติดตามรายการหมอดูทองคำมาตลอดนะครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา เก้าโมงยี่สิบนาทีนะครับ วันนี้มาทำคลิปเฉพาะกิจให้นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อที่ว่าแฟนคลับทุกท่านนะครับ จะได้นำแผนไปใช้ได้อย่างถูกต้องในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ในช่วง สอง วันที่ผ่านมานะครับ ก็ทองคำก็ปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายเนี่ยมันก็หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญลงมาได้นะครับ แล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ให้เมื่อวันจันทร์นะครับ พอหลุดลงมาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ทองคำก็ลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เหรียญ และเช้าวันนี้ครับก็ rebound กลับขึ้นมานะครับเหยียบที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญได้นะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทอ่อนมากนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ทองลงนะครับ แต่ว่าค่าเงินบาทเนี่ยยังพยุงนะครับ ราคาทองคำแท่งออนไลน์เอาไว้อยู่นะครับ ทีนี้ก็คงต้องมาคุยกันแบบตรงๆนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ เจ้าเทรนทองคำเนี่ยนะครับ มันกลับตัวแล้วนะครับเป็นเทรนขาลงระยะกลางเรียบร้อยนะครับ แต่ในความที่มันมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับ ก็เกิดความโชคดีเหมือนกันก็คือว่าพอมันเกิดการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางปั๊บนะครับ มันเกิดเสียสมดุลทันทีเลยนะครับ มันเลยทำให้ตอนนี้นะครับ จุดเปลี่ยนเทรนของขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ เห็นไหมครับว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด แต่จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ซึ่งมันห่างกันไม่ได้มากนะครับ โอกาสที่มันจะสับขาหลอกแล้วเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางทันทีเนี่ยก็มีสูง ประกอบกับนะครับ เจ้าเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันนะครับย้ายตำแหน่งแล้วนะครับ มารออยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับ สามารถทะลุราคา เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กับ หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญได้นะครับ มันก็จะกลับตัวเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องมองถึงขั้นนั้นนะครับ ให้ทุกคนทราบก่อนว่าตอนนี้เทรนขาลงระยะกลางกับยาวเนี่ยมันทำงานด้วยกันอยู่ ฉะนั้นโอกาสที่มันจะลงนะครับ ก็จะมีสูงพอสมควร แต่ผมพยายามเน้นย้ำว่าเทรนขาลงระยะกลางนะครับ มันเสียสมดุลนะ ถ้าออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับ มันอาจจะเกิดนัยยะสำคัญที่ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะ rebound นะครับ ขึ้นไปถึงระดับราคา หนึ่ง พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้ก่อนนะครับ จดตรงนี้ไว้แม่นนะครับ คนที่ถามว่าทองคำมีโอกาสจะ rebound ได้ขนาดไหนนะครับ หนึ่งเจ็ดห้าสาม ถึง หนึ่งเจ็ดห้าห้า นะครับ นี่คือจุดที่ทองคำเนี่ยจะสามารถ rebound ขึ้นไปได้ โอเค ทีนี้มาดูการซื้อขายรายย่อยกันบ้างนะครับ เอ่อ ผมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเปิดซื้อนะ ผม ขอให้ลองเสี่ยงแล้วกันนะ เสี่ยงเปิดซื้อไปเลย นะครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยนะครับ ยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญได้อยู่นะครับ เสี่ยงเปิดซื้อไปก่อนนะครับ ถ้ามันหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามสอง ลงมาได้ จุดนี้จะเป็นจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนเลยนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามสอง นะ แต่ถ้ายังยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดสามสอง ครับ ก็ถือซื้อขึ้นไปก่อนนะครับ และถ้าเกิดทองคำครับ มันสามารถทะลุราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เสี่ยงเปิดซื้อตามขึ้นไปเลยครับ หนึ่งเจ็ดสามเก้า ครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ถึง หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทองคำครับ ทะลุ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ครับ เปิดซื้อตามขึ้นไปอีกครับ ไปปิดกำไรครับที่ราคา หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าสอง นะครับ แล้วก็ไม้สุดท้ายครับ ถ้าเกิดทองคำครับ ทะลุ หนึ่งเจ็ดห้าสอง ขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อตามขึ้นอีกครับ ไปปิดกำไรครับที่ราคา หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด จนถึง หนึ่งเจ็ดห้าเก้า นะครับ นี่ก็คือในส่วนของเอ่อคนที่ต้องการไล่เปิดซื้อนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดทองคำนะครับ มันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญลงมาได้ แน่นอนครับท่านจะต้องเสี่ยงเปิดขายเซลล์ลงมานะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามสอง นะครับ ทองคำครับจะปรับตัวลงต่อนะครับ ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสองห้า ลงมาได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ แล้วก็ไม้สุดท้ายครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ลงมาได้นะครับ ก็เปิดขายเซลล์ตามลงมาเลยครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ในส่วนของขาลงเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเป็นเทรนขาลงระยะกลางเนาะ ผมขอเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งไม้แล้วกันนะครับ ว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญลงมาได้นะครับ ก็ไปรอปิดกำไรครับที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ เหรียญนะครับ มันน่าจะมาตันนะครับ อยู่บริเวณประมาณนี้นะครับ ในช่วงของ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ ก็คงไม่น่าจะลงไปมากกว่านี้นะครับ ในอาทิตย์นี้ โอเค ผมก็มาสรุปนะครับ มาให้แบบนี้แล้วนะ ก็มาลองลุ้นกันดูครับว่าทองคำครับ มันจะสามารถนะครับ สับขาหลอกเป็นขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่นะครับที่ด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญนะ สรุปเลยนะครับกรอบทองคำวันนี้ครับจะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามสอง กับ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำจะวิ่งข้างนั้นทันทีนะครับฉะนั้นแล้วครับวันนี้ครับทองคำเนี่ยจะวิ่งในกรอบไซด์เวย์ครับ หนึ่งเจ็ดสามสอง ถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ทะลุ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลาง หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามสอง ได้ครับก็คือลงต่อตามเทรนขาลงระยะกลางนะครับคงมีแค่นี้ครับคงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบเยอะๆหรือพีคๆนะครับผมจะกลับเข้ามาทำรายการคลิปเฉพาะกิจให้อีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้นะครับให้ยึดคลิปวันจันทร์กับ คลิปเฉพาะกิจวันพุธแค่นี้พอนะครับแล้วไปปรับใช้ดูในช่วงของวันพุธพฤหัสศุกร์ละกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรครับก็ถามเข้ามาใน YouTube หรือ ไลน์ เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับก็เอ่อ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับเติ้งครับ T E R N G นะครับแล้วก็เบอร์ผมครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ ครับติดต่อได้ตลอดนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผมรับสายแล้วก็ตอบไลน์ให้ทุกคนเสมอครับสวัสดีครับ